สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับผมวาวาป่าสักนะครับจะพาเข้าไปเที่ยวชมสวนชวนชมของพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตสระบุรีนะครับซึ่งวันนี้ผมบอกเลยกระซิบนิดนึง แอบไปเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้นัดหมายพี่อาร์ตไปด้วยนะครับวันนี้เนี่ยหวังใจว่าจะได้ชมไม้สวยๆนะครับซึ่งมีดอกเยอะๆแล้วก็ต้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ชวนชมอีกสายพันธุ์หนึ่งที่พี่อาร์ตได้พัฒนาขึ้นมาก็คือเขาหินซ้อน ลูกเจ้าดอกดกนะครับเจ้าดอกดกนะครับเพราะฉะนั้น เราอยากจะเห็นว่า มันเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเข้ามาในวงการชวนชมแล้วไม่ทันต้นเจ้าดอกดกนะครับ หวังใจว่าจะได้เห็นลูกหรือว่ากิ่งแม่พันธุ์สักนิดนึงก็ยังดีนะครับหวังว่า ไปสวนพี่อาร์ตวันนี้ จะได้มีข้อมูลหรือ มีความเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ยังกำลังศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเพาะเลี้ยงชวนชมอยู่ เดี๋ยววันนี้เราไปแอบไปเซอร์ไพรส์พี่อาร์ตกันโอเคเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวชมด้านในสวนของพี่อาร์ตกันนะครับตอนนี้ผมถึง สวนชวนชมพี่อาร์ตสระบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอวังม่วงอำเภอวังม่วงนะครับอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเข้ามาดูได้นะครับ ต้นแรกก็อลังการแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค ไม้เต็มเลยครับเพื่อนๆ โอเค ต้นนี้โหต้นนี้ดอกดกมากเลยอ่ะเจอพี่อาร์ตแล้วพี่อาร์ตสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแด้
สวัสดีครับพี่ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนพี่อาร์ตนะครับตรงนี้ ก็เมื่อกี้มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วย <laughs> งั้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะเดี๋ยวให้พี่อาร์ตพาเข้าไปชมดูข้างในกันว่าพี่อาร์ตทำอะไรบ้างตอนนี้
ได้ ได้
โอเค
ยินดีครับยินดีครับ
ครับพี่เดี๋ยวให้พี่อาร์ตพาเที่ยวชมสวนหน่อยครับพี่ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเมื่อ นานมาแล้วนะผมไม่ได้มาเนาะไม่ได้มานานมากแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมผ่านมาต้นแรกเลยครับพี่อาร์ต
อ่าฮะ
ดอกดกมากๆเลยพี่เดี๋ยวแบบพาผมไปดูหน่อยพี่ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรพี่
อือฮึ ได้ ได้ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้นแรกเลยพี่
ต้นนี้เป็นไม้โซโคสี่สาย
โซโคสี่สาย
ใช่ดอกก็จะท่วมต้นแบบเนี้ยเวลาเขาออกก็จะท่วมเงี้ยประจำ แต่จะเป็นไม้ที่นิสัยแบบเวลาออกจะทิ้งใบแล้วก็ออกดอกทั้งหมดเลย
อ๋อ คือมันมีไม้สองชนิดนะครับเพื่อนๆก็คือไม้ที่ออกดอกพร้อมใบใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่
ใช่แล้วก็ไม้ที่แบบทิ้งใบหายไปเลยเอาใบหายไปเลย
เป็นต้องดูนิสัยต้นนั้นๆมันจะเป็นนิสัยของไม้
ครับพี่ครับพี่ อ๋อโอเคโอเค โอเคพี่ด้านหลังพี่อะไรครับพี่
ไม้เล็ก
ไม้เล็กๆนะปั้นน่ารักน่ารักนะครับ
ก็ อ่า ทำไว้แบ่ง พวกเพื่อนๆสายประกวด
อ๋อ คือแบ่งทุกต้นนะครับเพื่อนๆแบ่งทุกต้นนะแบ่งทุกต้นมาเที่ยวชมแล้วก็มาถามมาคุยกันดูฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ฮะ ฮะ
ตอนนี้ด้านในพี่อาร์ต ด้านในที่สวนนะฮะ
อ่าฮะ
ลูกไม้เยอะไหมพี่
พอมีนะพอมีนะแจ๊แต่ว่า
ครับพี่
เดี๋ยวลองเข้าไปดู
เข้าไปดูได้พี่อาร์ตนำไปดูหน่อยพี่ว่า
ลองเข้าไปดู
ด้านไหนเป็นอะไรบ้างพี่ตอนนี้ผมแต่เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆครับผมได้แอบเดินเข้าไปที่ด้านในมาแล้วนิดนึงนะผมบอกเลยนะฮะด้านในตอนนี้ดอกเยอะมากๆดอกดกมากๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามพี่อาร์ตเข้าไปดูกันนะฮะ ขอดูเอาไงก่อนดีพี่ไม้ใหญ่หรือไม้เล็กก่อนดี
ไม้ใหญ่เหรอ
เอาไม้ใหญ่ต้น
ก็ถ้ากำลังออกดอกก็
นู้นเลยเนาะเดี๋ยวพา
พาเพื่อนๆดูต้นนี้ก่อนก็ได้
เอาต้นครับ
กำลังออกดอก
โอ้โหต้นแรกก็อลังการแล้วนะฮะเพื่อนๆนี่เลยต้นแรกสายพันธุ์อะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นถังครับแก
เป็นถังทองใช่ไหมพี่
ใช่
ถังทองเนาะโอ้โหดอกดกมากๆเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปซูมด้านในดูนะฮะ นี่เพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยต้นแรกก็ ประทับใจแล้วส่วนนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่อาร์ตตรงมาด้านนี้ครับพี่ไปดูลูกไม้เนาะลูกไม้กันดีกว่าเอาเลยนะ
ได้
พี่ทีมอาร์ตพี่ทีมงานพี่อาร์ตก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะฮะ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ทำไว้ จำหน่ายเพื่อนๆ
จำหน่ายเพื่อนๆในไลฟ์นะฮะ
ก็ทั้ง รวมเลยทั้งโซโคอาลาลูกผสมโซนพวกนี้
โอ้โห
นะ
โซโคอาราลูกผสมโอ้นี่ เทคนิคการรดน้ำพี่อาร์ตนะครับรดน้ำยังไงบ้างพี่อาร์ตแนะนำให้น้องๆเพื่อนๆได้รับทราบไหมครับ
ก็ของพี่เหมือนที่จะบอกเพื่อนๆเสมอว่า พี่จะ ลดน้ำหนักเพราะว่า วัตถุดิบวัสดุในการปลูกพี่มันโป่ง
ครับพี่
ก็ถ้าปกติเช้าเนี่ยพี่จะชุ่มเลยแล้วก็เย็นจะใช้โชยเอา
เช้าชุ่ม เย็นประมาณกี่โมงนะพี่ประมาณ
ก็ สัก4 โมง4 โมงก็เริ่มส่งน้ำได้แล้วแต่ว่าใช้แบบโชย
กี่โมง โจย
ให้มันแบบสดชื่นอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยดินที่มันโป่ง
อ๋อ
รดน้ำเช้าถ้าเกิดไม้กินแบบเนี้ย ช่วงยังไม่ถึงเย็นเลยดินก็แห้งแหละ
อ๋อ
ถ้าไม้กินนะไม้เป็นแบบใบสดๆอย่างเงี้ย
ครับครับครับ นะครับเทคนิคของพี่อาร์ตนะครับเนี่ยเพื่อนๆฮะฟังแล้วเข้าใจง่ายๆมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเช้าต้องชุ่มหน่อย
ชุ่ม
ชุ่มเย็นก็ต้องค่อยโชยๆนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับ
โชยๆเอา
วัสดุเนาะ
ใช่
วัสดุในการปลูกด้วยนะครับว่าต้องโปร่งนะฮะต้องขึ้นอยู่
ชื่อกับดินนี่แหละ อยู่ที่ดินนี่แหละ
ครับพี่ไปดูด้านหลังโอ้ด้านหลังก็มีอารานี่อารานะฮะใช่ไหมพี่
ตอนไหนเอ่ย ไหนอ่ะ
นี่
ใช่ใช่พวกนี้ก็ทำพวกจรวดไว้
นะครับไม้ทรงที่กำลังฮิตกันเลยนะครับ
พวกนี้ก็ทำถ้าไม้อยู่ในกระถาง8 นิ้วนี่จะทำรากทั้งหมดแหละ
ไม้ทำหน้าทั้งหมดเลย
ใช่
นะครับโอเค
เป็น step แรก
สเต็ปแรกนะฮะ พี่อาร์ตนี่เป็น เจ้าของสายพันธุ์เขาหินซ้อนดอกดกเจ้าดอกดกใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดต้นแม่เขาหินซ้อนดอกดกในวงการเลยก็ทำออกจากที่สวนนี้แหละ
ทำสวนนี่แหละพี่มีพอมีตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูไหมฮะ
ถ้าเกิดต้นแม่เนี่ยหลังจากกลับจากงานประกวดที่พิจิตร ได้ยอดเยี่ยมที่พิจิตรกลับมามันก็เริ่มมีปัญหาแล้วก็เน่าตายไปเลยตอนนี้ก็จะมีกิ่งที่ขึ้นอยู่
ครับ อ๋อ
บนตอไว้ทำฝัก
ด้านโน้น ครับ ครับ
แล้วก็จะเหลือเป็นรุ่นหนึ่งได้ไหมรุ่นแรกเลยเหลืออยู่ต้นเดียวเลยในสวน
ได้ครับผมได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะขอรูปพี่อาร์ตนะครับรูปที่ได้ยอดเยี่ยมที่พิจิตรนะครับเดี๋ยวมาแปะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เขาหินซ้อนเจ้าดอกดกเนี่ยเป็นภาพไหน
ต้น
ไหนนะฮะ
ต้นนี้ยังคงอัตลักษณ์เหมือนแม่มากก็คือกิ่งจะออกแบบนี้เลย
เหลือต้นเดียวหนึ่งเดียวในสวนละ
ใช่ที่เป็นรุ่นแรกเลยนะ
นั่นนะ
ที่เป็นรุ่นหนึ่งเลยนะรุ่นหนึ่งนี้ โหมีน้อยมาก มีน้อยมาก
อืม
ก็ การแตกกิ่งของเขาหินซ้อนดอกดกจากกิ่งแม่ก็จะแบบนี้แหละ
อืมนะครับเพื่อน
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เข้าไปพัฒนาสายพันธุ์ในวงการนะ
ๆใช่
เป็นตัวหนึ่งนะ
อืม
ที่คำว่าดอกดกเข้ามา
ดอกดกก็คือเริ่มสตาร์ทจากจุดนี้
ใช่
นะครับ
ถ้าจริงๆอ่ะต้นแม่ของเขาหินซ้อนดอกดกมันก็เกิดจากเขาหินซ้อนในสวนนี่แหละ แต่ว่าต้นแม่มันดกโดดขึ้นมาเลยแล้วก็แตกกิ่งแบบเป็นแบบเนี้ยเป็นลักษณะที่พิเศษของมันพี่ก็เลย
อ๋อ
ทำเป็นต้นแม่ดูเพาะลูกออกมา
พี่อาร์ตครับเดี๋ยวพี่อาร์ตผมเห็นดอกทางด้านขวามือของผมอะดอกเต็มเลยพี่เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมพี่ว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้างหรือว่า
ได้
มันมีผมเห็นดอกดกอยู่นะดกเยอะมากๆเลยพี่ มีอยู่ต้นหนึ่งไหม
ไป
โอเค โอ้ยดอกดกจริงๆครับเพื่อน
ตัวนี้เหรอ
ๆใช่ใช่พี่ใช่ใช่ต้นเนี้ย
อ๋อไอ้นี่เป็นนมสดดอกดก
นมสดดอกดกนะครับเพื่อนๆ
ถ้าเกิด เวลาที่พี่ จำหน่ายลูกพี่จะบอกว่าเป็นนมสดดอกดกเบอร์หนึ่ง
อ๋อดอกดก
ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ต้นเล็กไปเนี่ยคือต้นแม่เพราะว่านมสดดอกดกอ่ะที่สวนพี่จะทำอยู่3เบอร์
อ่า ครับพี่
ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับอ๋อ
แล้วก็มีเบอร์ 2และเบอร์3
ครับผม
นี่เป็นเบอร์แรก
ครับถ้าในไลฟ์สดของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เพื่อนๆซื้อของพี่อาร์ตไปนะฮะนมสดดอกดกหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่ง
เนี่ยลูกต้นนี้เลย
ลูกตัวนี้เลย <laughs> ดูฮะ
ดอกดีมากดอกดีมากก็ทุกวันนี้เราทำไม้กัน
ดอกดีมากเลย
ที่พัฒนาเป็นเบอร์ใหม่ๆในสวนน่ะจะเน้นสายดอกทั้งนั้นเลย
สายดอกทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่
คือสายดอกข้อดีของมันคือยิ่งโตยิ่งสวย
ใช่
ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคพี่
เหมือน ไอ้เขียวแจ้ที่ประกวดอ่ะว่าแต่ดอก
<laughs> มาแต่ดอกเหมือนกัน
ไอ้ เจอที่ไรไม่ใช่แต่ดอกไอ้นี่
ครับ ครับผมโอเคพี่เดี๋ยวด้านนู้นครับพี่
พวกนี้ก็จะเป็นโซนกิ่งแม่พันธุ์ที่เราเสียบ
ด้าน
ตอไทยไว้ทั้งตอไทยก็ตอญี่ปุ่นไว้ทำ
อ๋อ
เขี่ยทำฝักทำเมล็ด
อ๋อนี่
โซนนี้ทั้งหมดเลย
เพื่อนๆดูนะฮะ
ทั้งหมดเลย
นี่โซนแม่พันธุ์ของพี่อาร์ตนะครับเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ ปกติแล้วเนี่ยแม่พันธุ์น่ะไม่ค่อยให้ใครเห็นนะแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ โอเคพี่อาร์ตสวยมากมากเลยครับพี่ โอเคเดี๋ยวพี่อาร์ตมีเทคนิคอะไรให้เพื่อนๆเพิ่มเติมอีกสักนิดไหมพี่
เอาตรงไหนดี
เอาตรงไหนดี
เอาเทคนิคตรงไหนดีถ้าวิธีการดูแลมาให้สมบูรณ์เนี่ยก็ง่ายมากเหมือนที่พี่บอกดินน้ำอากาศ3 หลักสำคัญนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรานี่แหละ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อตัวเรานี่แหละ
ตัวเรานี่แหละที่
ครับ
จะต้องดูแลมันรดน้ำมันเปลี่ยนดินมันเมื่อถึงระยะเวลาแก้รากมัน
อืมอืม ครับ
รับรองว่า
อ๋อ
ถ้าทำตามที่พี่บอก3อย่างนี้และรวมที่ตัวคนเลี้ยงด้วยไม้สมบูรณ์แน่นอน
เพื่อนๆดูภาพนะครับ ความสมบูรณ์ของไม้สวนพี่อาร์ตนะฮะ ดอกมาเต็มเลยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเลี้ยงไม้ให้สมบูรณ์รดน้ำนะครับเช้าชุ่ม เย็นโชยนะครับวัสดุปลูกต้องโปร่งนะฮะ พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตตอนนี้เนี่ยสมัยตอนที่พี่อาร์ตประกวดเมื่อล่าสุด ครั้งล่าสุดที่พี่อาร์ตลงสนามนานนานไหมพี่
โอ้โห5 ปี6 ปี 5 ปีประมาณ5
<laughs>
ปีแล้วแหละ
ไม้ของพี่อาร์ตที่ใช้ในการประกวดยังพอมีเหลือให้น้องได้เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมไหมฮะ
ถ้าไม้ประกวดที่เหลืออยู่ต้นเดียว
ต้นเดียว
นอกนั้นขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่อาร์ต
เหลือเก็บไว้อยู่ต้นเดียวเหลือเก็บไว้อยู่ต้นเดียว
พาน้องพาเพื่อนๆไปดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้อ้อมมาหน่อยข้างในเลย
นะ ไม้ต้นเดียว ไม้ประกวดหนึ่งเดียว ที่ยังเหลืออยู่ในสวนนะครับที่สมัยตอนที่พี่อาร์ตประกวดนะ
เหลือต้นนี้ต้นเดียวแหละ
โอ้โห สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆดูดิ
สมัยที่ประกวด มันจะยังเล็กอยู่นะ ก็ปล่อย ทิ้งไปนานเหมือนกันก็เลยเพิ่งเอากลับขึ้นมาเปลี่ยนดินใส่กระถางใหม่ให้
ตอนนี้อยู่ในกระถางอะไรครับพี่อาร์ต
ตัวนี้เมตร 30ไข่
เมตร 30
ใช่
ทรงรีหรือว่าทรงไข่คือ
ตรงรีใช่
ทรงเดียวกันนะฮะ โอ้ต้นนี้เคยติดรางวัลอะไรบ้างครับพี่อาร์ต
ต้นนี้ ถ้าเกิดสูงสุดก็ยอดเยี่ยมงานที่อำเภอคง
อ๋อ งานที่อำเภอคง
รุ่น ตอนนั้นน่าจะรุ่น50นะตอนนั้น
50 เซน
ใช่ยอดเยี่ยม
กระถางอ๋อความสูงไม่เกิน50 เซนอ๋อมันเป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่อาร์ต
ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นเพชรบ้านนา
เพชรบ้านนา
แต่ว่าก็จะติดไปทางเขาหินซ้อนนิดๆนะ
อ๋อเพื่อนๆดูนะฮะดูเกสรนะฮะ เป็นไงฮะเพื่อนๆโอ้โหแลบๆเลยนะฮะ สีจะหวานๆหน่อยนะฮะสีดอกจะหวานๆหน่อย โอเคเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องขอลาพี่อาร์ตไปก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยว
ได้
เราปิดคลิปกันตรงนี้เลยพี่อาร์ตฝากการติดตามช่องทางการติดตามของสวนอาร์ตสระบุรีหน่อยครับพี่
ถ้าของพี่ก็ จะมีเป็นเพจ Facebook ก็พิมพ์ไปเลยฮะสวนชวนชมอาร์ตสระบุรี
พี่อาร์ตสระบุรีนะสวนชวนชมอาร์ตสระบุรีนะครับแคปหน้าจอแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคแล้วช่องทางการมาที่สวนชวนชมของพี่อาร์ตต้องมาเส้นทางไหนบ้างครับพี่
ครับ ก็อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ
ปักหมุดมาเลย
อ่า
ปักหมุดมาเลยแล้วโทรหาพี่อาร์ตเอา
ได้ <laughs> ได้ได้ได้ยินดี
ทักมาหาพี่อาร์ตเอาก็ได้ครับ ปักหมุดมา ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเลยนะโอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคงั้นวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ